อือ นี่ ดิบดิบดิบไป ไปกับเพื่อนโชคนะครับตอนนี้นะครับผม อ่ะอ่ะ
ไปสิเจง
คุณก็บอกให้เขาไปสิครับ
ไปเจงคือ
แล้วไปยืนรัดเขาไว้ทำไมน่ะฮะมันเดินไม่ได้น่ะนะ อ่าอ่าอ่า เล่นกับเราไม่โชค เล่นกับเราให้แจงบอก มามาจ้ามาส้มเน่าคือ อึบมามาป้าป้าคือ อุ้ยมวยหอบเลยยิ้มแล้วคิม ป้าป้า โอ้ สวัสดีครับสวัสดีตอนสายๆนะครับผม พวกเราก็ทีมงานสายเสมอนะครับ สวัสดีครับคุณตน
ครับ
ทำไมวันนี้พวกเราสายจังเลยครับผม
ไปซ้ายเลย
คุณไปใส่มองใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าใส่มองคืออะไรครับใส่มอง
เตะโมง
ใส่มองคือ
เตะโมงเตะตะข่ายไง
ไปใส่ตาข่ายดักปลาครับผม อ่าเขาเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูไปยามอีกไหมไปยามอีกไหม
มาแล้วยกขึ้นมาแล้ว
เอายกขึ้นมาแล้วเหรอ แล้วจะไปใส่ตอนไหนอีกอะ
ตอนเลิกงานนี่ครับ
อ๋อตอนเลิกงานนะครับผม เลิกงานเหรอเดี๋ยวผมไปดูได้ไหม
ได้
ผมไปดูได้ไหม
ได้หน้าสวนเลย
โอเคได้ได้ได้หน้าสวนใคร
หน้าสวนไม่ช่วย
โอ้คิดว่าหน้าสวนผมนะครับเดี๋ยวคว้า คว้าคว้า คว้ามาคว้า อันนี้ก็ Jubjang เป็นคนทำนะครับผมอันนี้นะครับที่รัวๆล้มๆอย่างนี้นะครับผม อ่าเวลก็ไลฟ์สดอยู่นะครับไป เฮ้ยน่าสงัดเราไป
นะครับเงียบเลย
ทำไมเงียบจังอ่ะคุณ
นี่หรือไม่มานี่แล้ว
สิบโมงแล้วได้นี่ สิบโมงทำไมเงียบจัง
ไม่มาเลย
เงียบจัง เอาบักเอิงโอ้ยบักเอิงไม่เหมือนแจงเลยแจงไม่อือเรี่ยราดแบบนี้นะคุณต้น ตุ๊บ แจงไม่อือเรี่ยราดนะแจงอ่ะ ได้เวลาสนุกแล้วสิ แล้วไปเดินลัดหน้าลัดหลังเขาไว้ทำไมเนี่ยหือ ฮือ ฮือ นี่ ดิบดิบดิบไป ไปกับเพื่อนโชคนะครับตอนนี้นะครับผม อ่ะอ่ะ
ไปสิเจง
คุณก็บอกให้เขาไปสิครับ
ไปเจงคือ
แล้วไปยืนรัดเขาไว้ทำไมน่ะฮะมันเดินไม่ได้น่ะนะ อ่าอ่าอ่า เล่นกับเราไม่โชค เล่นกับเราให้แจงบอก แต่โชคดีหน่อยแจงไม่เล่นนะครับเออโชคไม่เล่นกับแจงนะครับ โชคก็ได้แต่ยืนมองนะครับโชคนะครับผม ปั๊บปั๊บ มา อันนี้จีน่าคือโชคเยอะโชคเยอะ เยอะโชคเยอะเยอะ โอ้โอ้พี่แก้วพี่แก้วอู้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  โอ้โอ้โอ้ไปรัดเขาไว้อีกนั่น ไม่รัดโชคแล้วอะ ไม่รัดเขาแล้วอะ ชอบชอบ ชอบผู้ชายมีไง
นักเรียนปัดนักเรียน
ฮะนี่รถตู้ไงนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกคันเนี่ยรถตู้เนี่ยคุณ น่าจะมีแค่นี้แหละคุณ ผมจะไหม แล้วในในในสร้อยคุณล่ะ
บรรยากาศไม่ดี
ฮะอ๋อบรรยากาศไม่ดีนะครับผม ใส่ไม่ได้ เอาจะไหม เอาเจ้ เอ๊ะ มันมาแล้วเนี่ย ไปไปพวกเราไป ก็วันนี้ถ้ามาคนเดียวไม่ค่อยดีดาเท่าไหร่ถ้ามากับเพื่อนไม่ค่อยดีดาเท่าไหร่นะครับถ้าบรรยากาศแบบนี้เรามาคนเดียวนะหูย บอกเลยว่าสนุกแน่นอนนะ กอบโดโยกเองมุดดุงกี้ <laughs> เออ มา เจ๊ มุดลื่นๆเลยคุณต้นเนี่ยโอยโอยเดี๋ยวจับไว้ก่อนมันลื่นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวรถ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  โอ้ยเดินไปโอเคไหม ไม่รถนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยหวานลูกก็บ่ นี่นี่เพื่อทีเพื่อที มัดไอเสี้ยวกูขี้ได้มัด ไปครับผมพวกเรา ไปเร็ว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  เร็ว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  เร็ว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  ไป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  มันก็มีมีนักเรียนเข้าฉากวาดรูปกันอยู่นะเออ ฮะ มามา ไอเลียวจะด่าเก็บมา โอ้ยเนาะเว้ย โอ้ยมันหอมจริงๆเลยย่านี่ดิ โอ้ มันหอมจริงๆเลยย่านี่นี่ ไป ไปเร็ว ไป เดินไป โอเจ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  ไม่มีอะไรหรอกครับคุณ คุณเดินไปครับคุณแจงจ้ะ ดูไปทางไหนไป โอ้ย่าอีกแล้วครับผมย่าอีกแล้ว อันนี้แกแต่รถส้มอยู่โดบเนี่ยไหม ฮะ มา มา อู้อู้อุ้ยอุ้ยลื่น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  ทวงทวงทวงน้ำหนักเถอะครับผม เดินมา เข้ามาเข้ามาเอาทางนี้ เอาจ้ะเพียงตัว เออ เดี๋ยวเขาวาดรูปกันอยู่นะทุกคน อ่ะน่าจะเสร็จแล้วครับผมโอเคมาเดินมาถึงศูนย์แล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม มามามาจ้ามาส้มเน่าคือ อึบ มามาป้าป้าคือ อุ้ยมวยหอบเลยยิ้มแล้วคิม ป้าป้า โอ้ย โอ้ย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 ไอ้กระดาษนี่ ไปกินหญ้าเขามาแล้วนั่นโอ้